โอ้ยบ่ายๆก็พาพายโค้กพังพลทิพย์ออกมาผูกไว้ข้างนอกนะคะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางอีกแล้ว สำหรับช้างครอบครัวเรา พลทิพย์ถือว่าได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะนี่ อืม นี่
เป็นไร เป็นอะไร เป็นอะไรของเอ
โอ้ยยังจะลงอีกพลทิพย์ตัวกลมๆป้อมๆ
เอ้า ลอยเอแล้วว่า
โอ้จะลงทำไมพลทิพย์ นี่มีการจุ๊บปาก สามีอีก นี่เดินมาเหนื่อยแล้วลูก ฮีห้าร้อยเมตรเองใกล้ๆเอง ออกกำลังกายหน่อยตัวมันป้อมแล้วนี่ เฮ้ยร้องไม่หยุดเลย กลมมาก โอ้พลทิพย์กลมจริงๆ ผูกไพ่โคกก่อนนะคะนี่
ผูกต้นเดียวกันนะ
นี่ถอดเชือกออกจากคอสามีก่อนแยกกันผูก
เปียด คุณเปียดคะ
พรทิพย์
คุณเปียดเดินได้แล้ว
ออกจากสามีหากินเลย
เด็กชง
นี่ยังจะลงอีก
เปียดคุณเปียด
วันนี้ไม่มีช้างเฝ้าบ้านเลยนะคะวันนี้ช้างออกมาผูกทุ่งนาหมด พังพลพังวาสนาก็ยังอยู่กับพลายสมใจอยู่
ว่ามันนาน
โอ้พายโค้กเล่นดินเลย ไม่ให้น้องปั๊มมีเฝ้าช้างอยู่นี่เลย
คุณเปียกอย่าเพิ่งกินค่ะ
เบียด เฮ้ย
ฮะ รอนาน ไปเลยบุโมไป
ไปแล้วพรทิพย์ไปแล้วเดินตามควานไปเลย เฮ้ยยังห่วงกินอีก ไปเลยเอาเชือกไปด้วย จะได้ยาวๆจะได้ออกหากินเองตามธรรมชาติ
อย่าไป คุณเปียก
เดี๋ยวช่วงเย็นควานก็จะเอาหญ้ามาให้นะคะ ผูกใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ เดินตามเหรอลูก
เดินทำไม
เดินตามพรทิพย์
มันก็เดินไปอย่างนี้ ว่ามันไม่ พลิกไปแล้ว
นี่ ตอนนี้ควานออสกำลังขุดหลุมนะคะจะผูกพรทิพย์ จะขุดหลุมให้ทะลุกันระหว่าง
ฟันหนึ่งกับอีกฝั่ง
ฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงกลางก็จะเป็น
ครับดีครับดีครับ
กันเทนา
คุณหนูครับคุณหนู
แล้วเราก็จะเอาเชือกผูกไว้นะคะนี่
ผูกอ้อมกระเทนา
ผูกถึงกันเทนา
อ๋อที่พลิกไปแล้ว
พรทิพย์โอ้ดู ดูจะข้ามจะข้ามได้ยังไงดูสิดูสิ
อ่าบอล
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยข้ามจนได้
โอ้ย
อืม
ใช่กี่ไหมไหม
ไปเราไปปลุกคนช้างกัน
โอ้ย ไม่เลย ไม่เลย
พายโคกมาผูกนี่ผูกยาวไม่ได้นะคะพายโคก เดี๋ยวเอาหญ้ามาให้กิน
เนี่ยไม่รู้ทาง
ผูกยาวจะเป็นเรื่องพายโคกนี่ อยากเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเขานะคะ โอ้ยตัวกลมเลยพรทิพย์นี่ เอาเปรียบพายโคกได้นี่ เมื่อวานก็ขโมยอ้อยกินจนหมด จอบร้อยไม่มีคนอยู่บ้าน
หยุดอยู่ตรงนั้น
โอ้ดูเด็กๆมาส่องดูนะคะว่าถึงหรือยังเนี่ย
ยังไม่ถึง
อุ้ยน้องแก้มบุ๋มอุ้ยไม่พลาดแน่นอนการสวัสดีน้องแก้มบุ๋มนี่ เอาเด็กชายก้าวสวัสดีครับ
ปามี่สวัสดีว่ะ
<laughs> เด็กชายก้าว
สายเก้า
เด็กชายเจริญ
อุ้ย
เห็นเห็นอะไรบ้างข้างในเห็นอะไรไหมนั่น อะไรอยู่ในนั้นมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
แต่มีกวด
ฮะ
มากวด
<laughs>
กากอบพง
จะมีจะมีอากวดก็คือกบนะคะจะมีกบโอ้ยเด็กชายก้าวเลย
นี่ก็เลยครับ
<laughs>
ประกัด ดูดีเถอะ
โอ้พังพรทิพย์หันมาแล้วโดยมี น้องปัมมี่ยืนเฝ้าอยู่
เฮ้ยจะจะมาเรียกก่อน อาเจ็บ
มีอะไรให้เขากินให้เขาสวัสดี สวัสดีค่ะ มาอยู่กับพรทิพย์นะคะวันนี้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางผูกนะคะ ตอนนี้ควานโอ๊ตยังกลกันเทหน้าประทันเร็วเลยนี่
ไปอ่ะ เบิร์ดกันนี่ดู บนดูขนาดนั้นครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเด็กชายบลู
ขอเข้าด้วย
อ่า นี่สต็อปไว้สิ พากันดึงพรทิพย์นะคะพรทิพย์ไม่ยอมมาเอาดึงชักกะเย่อกับช้าง โอ้ โอ้ โอ้ชักกะเย่อกับพรทิพย์ โอ้ยน่าจะชนะพรทิพย์ พรทิพย์อยู่เฉยๆอยู่น่ะน้อย โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
ไอ้เกลียบเราสองเกลียบนี่นะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วขุดหลุมจนสำเร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวจะเอาเชือกโผล่ออกมาจากหลุมนี้ จากหลุมนู้นมาสู่ฝั่งนี้ จากฝั่งนู้นมาสู่ฝั่งนี้ น้องปามี่ดึงได้ไหมนั่น เห็นไหม
ลงเลย
เห็นเชือกไหมปามี่
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นเชือกแล้ว ไม่เห็นเชือกเมื่อกี้
เอาพ่อสอยเข้าไป
ไม่รู้นะ
ละมึง
โอ๊ย
น้องแก้มบุ๋มบอกก่อน
ฮ่าให้มันดูนี่แหละ
ไม่เจออะไรเลย
อ่ะ ให้มันไปไล่ ตาได้ไหม ให้มันไม่
พลทิพย์ยืนอยู่ที่เดียวเดี๋ยวโอ้ยพากันชักเขย่อกับพลทิพย์
จะทำมาถามเรา
ไหนจะชนะพลทิพย์
พ่อ
พรทิพย์เชงงดึงพรทิพย์
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
กระจอกปืด
พลทิพย์ ยกขาแค่ครั้งเดียวก็พากัน วิ่งไปหาพลทิพย์หมดแล้วล้มหมดแล้ว
โดนตายหมดแล้ว คัน คันคัน ว้าคันคัน
ยังไง
กูคัน
โอ้ทะลุแล้วสำเร็จ
แม่กัน
<laughs> โอ้ยเนาะ <laughs>
แค่ก้าวมาเล่น การที่เราเรา
ในที่สุดก็สำเร็จปรบมือให้รัวๆหน่อยจ้าโอ้เด็กๆปรบมือกันใหญ่เลย
ไม่คิดเลยว่ามันจะได้
เรียบร้อยแล้วโอ้วาสนาเอ้ยพังพรทิพย์กินเต็มที่เลยนะคะนี่
กินจนอิ่มแล้วไม่น่า
อาก้าเป็น
หญ้าเยอะ
อากาอากาอากาลุงเจ้าสิบได้
ต่อฟางข้าวก็เยอะ โอ
เราไม่ได้ลง้โบทิส เราเรา เรา เราเราลงผู้ฉิงเราเราลงพี่ฉิง
นี่
จะไม่ได้เลย ฉิงพอออกไป ไหน ตอนที่มัน
ช่วยไหมช่วยไหม
นี่ผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วยไหมก็บดกี่นะช่วยไหม
กอด
ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ขอให้ได้ครอบครัว เราเรียกกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
โอ
บ๊ายบา
้เก่งมากโอ้น้องก้าวเก่งมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ย บ๊ายบาย
สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
มาราธอน